สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้น้องโบตั๋นมาฉีดวัคซีนนะคะ ก่อนดูอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้จะพาน้องมาฉีดวัคซีน
ดูบรรยากาศนะคะ คนมารอเยอะมากเลย รอหมอนะคะ หมอยังไม่มาเลยเรามาตั้งแต่หกโมงเช้าแต่ได้คิวที่สิบสาม
น้องกลัวไหมหยง
รอนะคะหมอยังไม่มา
น้องกลัวฉีดวัคซีนไหม โบตัน ฮะ
โบตันกลัวนะคะ
วันนี้โบตันมาฉีดหนึ่งเข็ม
ไม่พูดไม่จา กลัวฉีดยาเพราะว่าครบสองขวบครึ่งนะคะได้ฉีดหนึ่งเข็ม
สองขวบครึ่ง สองขวบครึ่งมาฉีดหนึ่งเข็ม
แล้วก็จะได้ฉีดอีกรอบนึงก็คืออายุ
โบตันกลัวไหม เดี๋ยวรอคุณหมอมาก่อนเนาะ
สี่ขวบเต็มค่ะ
ถ้าคุณหมอมาถึงคิวก็เข้าไปฉีดหนึ่งเข็มค่ะ
พี่ตั๋นหยงไม่ได้ฉีดนะคะวันนี้มาเป็นเพื่อน พ่อก็พามานะคะ พ่อ
นั่งรอคุณหมอก่อนนะคะ
ลางานมาครึ่งวันพา
คนเยอะมากเลยค่ะ
น้องโบตั๋นมาฉีดค่ะ
นี่ก็จะถึงคิวน้องแล้วนะคะพระเจ้าไปฉีดยาเจ็บเลยนะคะ
โบตั๋นรอฉีดยานะคะใกล้จะถึงคิวแล้วกลัวไหมคะ
ตันรอฉีดยาใกล้จะถึงคิวแล้วค่ะ ได้ยินเสียงเด็กๆร้องไหม
กลัวไหม กลัวนะคะหันหลังให้ค่ะ ไม่กล้านะคะ อันนี้คิวต่อไปนะคะ ก็คือน้องโบตั๋นค่ะ
คนจะได้ฉีดยา
ถามอีกรอบนะคะ กลัวไหมอ่ะไม่กลัว
กลัว อันหน้ามาเลยค่ะกลัวใช่ไหมคะกลัวไหม
หันก็หันหลังก็คือกลัวนะคะ
กลัวหนูฉีดตรงไหนคะ
เออกลัวค่ะกลัว
จะฉีดยาตรงไหน
ฉีดตรงไหนคะ
ขา
นี่ค่ะ ฉีดตรงขานะคะ ข้างหนึ่งไม่ฉีดเข็มหนึ่งนะคะ
ท่านก็อยากได้ไดโนเสาร์
รอคุณหมอเรียกใช่ไหมคะ
มารอลุ้นกันว่าน้องโบตั๋นจะร้องไห้ไหม
จะร้องไห้ไหมคะ
ยกขาโชว์ไปหนึ่งกลุ่มค่ะ
หนูจะร้องไห้ไหม ฮะ วันนี้หนูจะร้องไห้ไหมคะบอกก่อนค่ะ
ใกล้แล้วค่ะใกล้ถึงคิวแล้วนะคะ
บอกเพื่อนๆหน่อย หนูจะร้องไห้ไหม
ให้กำลังใจกันค่ะ
ไม่ร้องสิคะ
กลัวนะคะ
ฉีดแป๊บเดียวเนาะ โอเคไหมคะ
เพื่อนๆฉีดวัคซีนกันหรือยังวัคซีนครบสองขวบครึ่งนะคะ
ใกล้ถึงคิวแล้วนะคะ มารอลุ้นกันว่าน้องโบตันจะร้องไห้ไหมนะคะ
ไม่ใช่วัคซีนโควิดนะคะ
น้องร้องไห้ค่ะ บ๊ายบาย
อ่า ตันเจ็บไหม ร้องไห้ ดูขา ดูขา โดนฉีดเข็มหนึ่ง เจ็บไหมคะ เจ็บไหม
สำหรับ
ร้องไห้เลย
ไหน สำหรับคลิปนี้หนูก็ต้องลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดถูกใจหนูด้วยนะ บ๊ายบาย